เข้าใจโลกควอนตัม โดยดร.หัสชัย สุทธิรักษ์ กลศาสตร์ควอนตัมเกี่ยวข้องกับการอธิบายปรากฏการณ์เช่น โทรจิต และการโค้งงอช้อนโดยใช้พลังจิต ได้นำไปเป็นส่วนของความคิดในนิยายวิทยาศาสตร์หลายเรื่อง เป็นสาขาวิชาที่ค่อนข้างแปลก ไม่ปกติบางประการที่ไม่มีใครเข้าใจ และไม่มีใครนำมาใช้ทางปฏิบัติใดๆ ที่ใช้ในการมองโลก เออร์วิน สเรอริงเงอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรีย เป็นผู้พัฒนากลศาสตร์ควอนตัมจนเป็นที่ยอมรับ ซึ่งได้ให้หลักฐานพื้นฐานแก่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ทั้งหมด สมการอธิบายพฤติกรรมของวัตถุที่เล็กมากในระดับอะตอมหรือเล็กกว่า ได้ให้คำอธิบายเฉพาะโลกวัตถุขนาดเล็กมาก ในกลศาสตร์ควอนตัม เขาได้พัฒนาสมการที่ชื่อว่าสเรอริงเงอร์ เพื่อแก้ปัญหาเชิงกลของวัตถุที่เล็กดังกล่าว ถ้าไม่มีสมการนี้ นักฟิสิกส์คงจะไม่สามารถออกแบบสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หรือระเบิดนิวเคลียร์ สร้างแสงเลเซอร์ หรืออธิบายว่าทำไมรังสีแสงอาทิตย์จึงร้อน ถ้าไม่มีกลศาสตร์ควอนตัม วิทยาการทางเคมีคงไปไม่ถึงไหน เหมือนกับอยู่ในยุคมืด และเช่นกันคงจะไม่มีวิทยาศาสตร์ของชีววิทยาโมเลกุล และจะไม่เข้าใจ DNA จะไม่เกิดวิชาพันธุวิศวกรรม กลศาสตร์ควอนตัมเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวิทยาศาสตร์ เกินกว่านัยสำคัญ เกินกว่าการปฏิบัติโดยตรง แน่ใช้ได้ในทางปฏิบัติได้มากกว่าทฤษฎีสัมพันธภาพ โลกของควอนตัมค่อนข้างแปลกที่แม้แต่ไอน์สไตน์ยังพบว่าไม่สามารถเข้าใจได้และปฏิเสธที่จะยอมรับทั้งหมดของทฤษฎีที่พัฒนาโดยสเรอริงเงอร์และคณะ เพราะอะไรที่กลศาสตร์ควอนตัมกล่าวถึงไม่มีอะไรที่เป็นจริง จึงไม่อาจกล่าวว่าเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังกระทำเมื่อไม่สามารถมองภาพได้ การทดลองในความคิดเรื่องแมวของสเรอริงเงอร์ได้กระตุ้นเตือนทำให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างโลกควอนตัมและโลกในชีวิตประจำวันได้ชัดเจนขึ้น ในโลกของกลศาสตร์ควอนตัมกฎทางฟิสิกส์ที่คุ้นเคยในโลกประจำวัน ไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกต่อไป โดยแทนที่เหตุการณ์ที่เป็นไปตามความน่าจะเป็น คืออะตอมกัมมันตภาพรังสีอาจจะสลายตัวปลดปล่อยอิเล็กตรอนตัวหนึ่ง กล่าวได้ว่าอาจไม่เป็นเช่นนั้น เป็นไปได้ที่จะจัดการทดลองในแนวทางที่มีโอกาสแน่นอน 50-50 ที่อะตอมหนึ่งในก้อนสารกัมมันตภาพรังสีจะสลายตัวออกมาที่เวลาหนึ่งแน่นอน แต่ตัวตรวจจับบันทึกการสลายตัวไว้ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ สเรอริงเงอร์ก็ไม่พอใจเท่าๆกับที่ไอน์สไตน์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับทฤษฎีควอนตัมพยายามแสดงให้เห็นความแปลกของสิ่งต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง โดยจินตนาการการทดลองที่จัดไว้ในห้องปิด หรือกล่องและแมวที่มีชีวิตอยู่ภายใน และวางขวดยาพิษ โดยจัดวางไว้ในแนวทางที่ ถ้าสารกัมมันตภาพรังสีสลายตัวเกิดขึ้น แล้วขวดยาพิษจะถูกทำให้แตก และแมวก็จะตาย ในโลกชีวิตประจำวันมีโอกาส 50% ที่แมวจะตาย แต่ถ้าปราศจากการมองเห็นภาพภายในกล่อง กล่าวได้อย่างสบายใจว่า แมวที่อยู่ภายในกล่องไม่รอดก็ตาย แต่ขณะนี้เราพบกับโลกที่ประหลาดของควอนตัม ตามทฤษฎีมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ขณะที่เปิดให้กัมมันตรังสีเข้ามาก และสำหรับแมวจะมีความเป็นจริงใดๆ ก็ต่อเมื่อได้รับการสังเกตการสลายตัวของกัมมันตรังสี จะไม่ทั้งเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้น แมวจึงไม่ตายด้วยยาพิษ และไม่ตายจนกระทั่งเรามองไปเห็นภาพภายในกล่องว่าอะไรเกิดขึ้นภายใน นักทฤษฎีที่ยอมรับกลศาสตร์ควอนตัมอย่างบริสุทธิ์ กล่าวได้เลยว่าแมวคงอยู่ในสภาพที่ไม่อาจหาค่าได้ ไม่ทั้งตายและยังมีชีวิตจนกระทั่งผู้สังเกตมองเข้าไปในกล่องว่ามีอะไรเป็นอย่างไร ไม่มีอะไรเป็นจริง นอกจากว่าไปสังเกตมัน